คนเอาทุกวันนะหากทางเว้นแม่นบ่มี ตายเลี้ย บ่แม่นตายเล่นเล่นเช่นดังละคนนาง ละสาย งเขาแสดงแต่งแปลงให้เป็น เรื่อง นั่นเป็นเพียงละครเล่นแสดงไปโอ้ แสดงไป ตามหน้าที่ แสดงไป ตามหน้าที่
บาดว่าตายอีเล แสดงเอา ก็บ่ได้คานตายแล้วก็เอาเมียน ยกตัวอย่างอา ทิเท ยกตัวอย่างอาทิเทนคือคุณพ่อลูกคุณแม่เกิดตูปีไม้ คุณแม่กลมเด็กหญิงมุงสู่ปีไม้ ละนาง ภายกะเฮ คนหา ว่าอยากเห็นน้อชื่อพ่อ โอ้ยเดโน นั่งนอนรอ คอยท่า คำแรงมาเอ้ยได้นั่งจูมมาอยากเห็นว่าเดโน มาอยากพ่อแต่ละหน้าแม่นคอย ถ้าก็บ่เห็น คือ ดาวเดือน อยู่บนฟ้า สุริยะเสุริยาคอยคำมือดวงตะเวนลงคำแล้วมืออื่นเศร้ายังโผล่มา บาดคุณพ่อ โล แม่เกิดแม่โกรมที่หญิงมองนี่ละนา ตายแล้ว สั่งบ่มา เก็บอยากพอ เกือบบ่พอ มาถือหน่วยพระจันทร์ดีพี่น้อง เก็บอยากหาทางพบ สามอมเข็มอยู่ในน้ำ ยามนี้เป็นดอกยามลาม ได้ทำบุญอุทิศหอดมีตลอดทั้งเข้าน้ำตาม อ่านสร้างแก่พระสงฆ์ ญาติเจ้าหลวงคุณสร้างพระลาสู อยู่ เข้าใส่ เครื่องทำไฟ ประกาศกองได้เตือนร้องแม่นกล่าววอน ได้นิมนต์พระดอกตั้งบ้านเอินมาสิแจงแสดงธรรม คณะเทศได้นิมนต์พระอยู่ในบ้านเอิน มาสิแจงแสดงธรรมคณะเทศเสียงเอตุ ทานอันแท้ คนเข้ามานอเต็มบ้าน มาโฮมการนั้น นี่ มีทาง พี่และน้องลุงป้าวาญาญา มานำการทุกทวนนาทั้งบ้านอื่นว่าเมืองไกล เมื่อบ่ไหวเจ้ามาไกล นายเด สะอ่อน โอ้ บ่เห็นโต บ่เห็นหน้า บ่เห็นหู บ่เห็นตา เจ้าฝากไว้เพียงรูปไทย คือสิ่งกายออกหน้าย้ำตายแล้วเจ้าอยู่ใส่น้อง ว่ามา เด้อ
มาเด้อดวงวิญญาณมีเกิดทั้งญาติพี่น้องให้มารับเอากุศลผลบุญเด้อมื้อนี้เด้อในประรำพิธีแห่งนี้มาเด้อ ละการบ้านเพิ่นบ่เอิ้น เจ้าอย่าแวให้เสียการ ละกันบ้านเพิ่นบ่คานเจ้าอย่าแวให้เสียเที่ยว ละการวันนี้มือนี้
เด้อ ขอลูกแม่เกิดแม่โกงเด็กหญิงมงมาเด้อมาห้องมาหาขอเด้อบุญกุศลญาติพี่น้องเจ้าห้องหาไปแล้วเด้อ
ละญาติพี่น้องเพื่อนกลมเกลียวเพื่อนในตั้งหน้าต่อ โอ้ยแต่เจ้าตายจากเดียวไปกินข้าวเพื่อนผู้ใด ไล่เจ้ามาไว้ไว้ มันทำแรงน้อลงแล้ว ให้เจ้ามาเอาผ้า แพ้พื้นดีที่ท่านทอดมีทั้งหมอนฟูกนิ่มแพ้ผ้าสลงมา
สาธุเด้อ เทพของไทย ผู้ทิศนอนตาสาย ข้านได้ยินเสียงโฆษณา ให้กล่าววอนวานเอิน เชิญไปวอนวานเอิ ญเอาดวงวิญญาณ ให้แน่ ดวงวิญญาณของคุณพ่อลูกคุณแม่เกิดคุณแม่กลมเด็กหญิงอุ้มตู่ปีไม้ แม่นสิอยู่ฝากฟ้า กำฝ่ายโน แดนได้ แม่นอยู่เหนืออยู่ใต้ หัวไอหรือหน้า สวน ขอเชิญชวนให้มารับ บุญกุศลในวันนี้ นะ
ละมา เด้อ ละทั้งปัจจัยสละพร้อม สละเกียงมิน ลีนมากินข้าวปลาและน้ำกันเจ้ากินอิ่มแล้วเวลานี้จังด่วนนี้ ละสิพิธีแล้ว ถ้าคอยมึงแนวงาน มารับศีลนำกันเมื่ออื่นมาในตอนสาวและพวกลูกหลานกสิเตรียมนกของข่าวเตรียมอัฐิ บรรจุธาตุชาตินิมิตตอนนี้ไว้ชาติหน้า จังพบกันนั่นละนา สา ธา
ปาริยู สารเสียงการเทศเสียงที่พักผ่อนบทละครเมื่อนี้สิเศร้าไว้ก่อนละโย พระอาทิตย์น้อยโค้งคอยคำอาสดงเจ้าหัวลานทั้งสามองค์กสิขอไหลวลาลุงเพราะเทศเสียงสำเนียงลานะ การเวลาสมควรแล้วเจ้าหัวลานทั้งสามก็สิได้วาลาอวยเบิ้งเด็กน้อยเลี้ยงคุ้ยต้อนฝูงสัตว์ขึ้นหน้าเมื่อบ้านละสัวแซว แสดงว่ามันคำแล้วกล้วยเจ้าเล็กกระดึงดูดบุญของเฮากับพอดีอ้างอว่าพอดาม นะ บ่าย 3-4 โมงแล้วพินนครก็เริ่มอ่อนฉันสิได้สัญจรกลับขึ้นเมื่อวสู่วัดบ้านศิลาท่านผู้ทุกคนผู้ทุกคน นะ ขอขอบคุณอย่างมากล้นที่มีเมตตาจิตขอบคุณเด้ออะไรน้ำผู้จะฝากมานี่คุณแม่แก้วคุณพ่อสำเลียงขอบคุณเด้อ
ขอบคุณเด้ อ
ที่ได้นิม
ขอบคุณหลายๆ
นต์เจ้าหัวลานมาร่วมงานในวันนี้ ขอบคุณเจ้าภาพคนเด้อขอบคุณเจ้า ผลความดีของท่านศรัทธาท่านที่สร้างก่อด้วยน้ำใจว่าโยมพ่อ ด้วยน้ำใจว่าโยมแม่แสนประเสริฐลื่นล้นกุศลสร้างทรงสนอง ขอให้โยมพ่อให้โยมแม่พร้อมทั้งญาติพี่น้องพร้อมทั้งทั่วปวงประชา แม่นไปมาทางใดให้หมู่คนย่อยองนะไปสาธุมีเงินทองคอยได้เต็มกระเป๋าเอาอ่างเด้อแม่จิตเด้อเด้อแม่ทองดีเด้อสาธุเอามีเงินทองขอให้ได้เต็มกระเป๋าเอาอ่างเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อสนุกนอนสนุกนั่งสรรพสัตว์มากล้นเรือไว้ถ้าใส่ข้างถ้าใส่ข้าง นะสาธุเอานึกอันใดยาผาดพังให้ไหลลังเข้ามากองให้มีทองอยู่เต็มกำให้มีคำอยู่เต็มคอยวัดเป็ดนี่จนเข็นใส่นอนหลับไปฝันพ่อหวยเบอร์เลขเด่น85ออกแล้วที127ทะเบียนวัดห้องสื่อเข้าใดยาสิเบียนให้เงินล้านมาผ่านมือได้ผ่านมือ นะ มีงัวคุ้ยกะยาดื้อเสือขาวหรือไถสัตว์ท่าไทยให้เพียงพ่อพอสัตว์ท่าเหลือลำคำว่าจนจะเห็นพ่อ คิดสิ่งใดให้ไหลลังให้โยมพ่อให้โยมแม่เจ้าสมหวังปรารถนาอย่างใดอันใดนั่นให้ลังลงให้ลังลง นะ ลาก่อนนะ คุณโยมฉันก็ลาไปก่อนยามฉันพรากจากจรจะเดือดร้อนกา ยี ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่คุณโยมทุกที่วาวาน ขอให้สุขสุขสันต์อายุมั่นขวัญยืนอายุมั่นขวัญยืนอันวันขึ้นเคยเห็นหน้าเจ้าหัวหลานสันสาดกากสิได้ลาเจ้าว่าบินเซล ขอลาโยมเอิ้นสั่งแล้วลานลา สิอวยลุงโอว่าสู่โอ โอมควรลาเทศนาจังลาจา จำต้องพรากห่างเหสเนหา บุญของหลานพระครูจันทโชติจันทรังสีหลวงพ่อประนอมจันทนานี่มันน้อย จึงต้องจากพระโยมป้าโยมอา โอ โยมจ๋าขอลาก่อนสะท้อนใจ